สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าอีกคือเก่าจ้าวันนี้พัดมากับน้องสาวพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ กับอามันดุดหน่อยจ้ะเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะว่าจะเจออีหยังบ่เนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะไปติดตามกันค่ะพี่น้องเจอแล้วค่ะน้อยๆน้อยก็สิเอาละค่ะมันหลาเนาะ เดี๋ยวเราจะบ่มีเก็บนะคะ บ่บ่มีดอกค่ะแต่ว่าป่าใกล้ๆบ้านจะบ่มีนะคะถ้าป่าใกล้บ้านก็ต้องเจออยู่จ้ะ มันเก็บได้เรื่อยอยู่ป่าใกล้บ้านแต่ เด็กน้อยมานำก็ไปไกลบ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ ลมค่ะมื้อนี้ลมฝนสิตกอีกแล้ว เป็นเห็ดหนังไก่จ้ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่สีส้ม นี่จ้ะ อันนี้เอาอันนี้มาเด้อค่ะเด้อเอาตะกร้าแบบนี้มา มันเบาดีค่ะ เพราะเราอาจสิบ่ได้ไป ไกลเนาะค่ะ คิดว่า เพราะน้องสาวพ่อใหญ่เลาต้องพักผ่อน เพิ่งเลาเพิ่งกลับมาจาก แต่เฮ็ดงานค่ะเลยพาตีแวะเข้าป่าก่อนเนาะ ไปค่ะไปต่อกันเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าป่านี่มีคนเขามาเก็บก่อนล่ะจ้ะคิดว่าเดะ เพราะปกติมันสิหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ที่คิดว่า น่าสิมีคนเขามาสำรวจค่ะ เห็ดหนังไก่จ้ะ นี่ น้องสาวพ่อใหญ่เลาพอแล้วจ้ะ <laughs> เดี๋ยวมองด้านดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย สะสมกันไปจ้ะ ได้ละ ตะกร้านี่มันสิแยก ช่องให้เฮานะคะบ่ต้องปนกันเนาะตีหาเห็ดดำไปนำเด้อจ้ะ พี่น้อง มีอยู่แต่ห่างๆค่ะห่างๆห่างๆ ดอกบ่ใหญ่ปานใดค่ะ พอได้เก็บอยู่ อุ๊บ มันเริ่มลาแล้วจ้ะ อีกจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ดอกยังน้อยอยู่ นั่งทาด นั่งทาด ให้ไปนำดอกนั่งทาดอยู่นี่ล่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่ ป่านี่มันอยู่ไกลบ้านคนค่ะ มันก็สิมีคนเขาเขามาเก็บ เนาะจ้ะเนาะ เหลือเขาเฮาก็ได้ค่ะ นี่ แต่มีคลิปให้พี่น้องพอได้เบิ่งพอได้ลุ้นกันก็ดีแล้วค่ะเนาะจ้ะเนาะ มีอีกไหม เสียงนก เสียงนกฮ้อง ใบไม้กับเห็ดก็เบิ่งยากยากค่ะตอนนี้ มันอันนี้ มันคือกันเนาะ จ้ะ เบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ดูด้วยกันดูช่วยกันจ้ะ มีบ่ของซับยังอยู่ข้างล่างค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ หลายดอกหลายดอก หลายดอกอยู่จ้ะพี่ แต่มันแนมยากเลยค่ะเบิ่งดูดู นี่ค่ะคุณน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 ะ คุณนะค่ะ แต่มันแนมยากนิดหน่อยค่ะ มันแนมยาก ยางจอบเอาค่ะ อย่าคันทะเลละ
Jeg blekka hodet.
หืม
Blekka det.
เออทรัมปะ
Her.
<laughs> จ้ะ
Ja, se der, ja.
Ja. <laughs> Jeg syns det er ingenting.
Nei, det er vanskelig her òg.
Ja.
Der og masse.
Ja, masse.
Der, der!
Ja, se der fant jeg den.
Ja. Det er tramp.
Ja, det var hjemme.
Ja.
Ja, bakom deg òg, der.
Mm.
Ja. Det var jo her.
Ja.
Nei, vi kan ta den, sjø.
Oh.
Det er ikke ødelagt, sjø.
Det er under her.
Her under.
Ja. Ja, her. <laughs>
Det er ikke noe rart en ikke ser dem nå, vet du.
Nei. Der.
Jeg tante hjelpe deg med votten.
Mm.
Sånn.
ร้องเพลงอีกแล้วดุด หือ
Ja. Jeg lager firkant.
Lager du firkant?
Fir. Jeg hadde firkant.
Mhm.
Det er firkant, firkant.
Sånn doi firkant.
จุย
Ja.
Ok.
Jeg lager sånn doi firkant.
Mm.
Og videre sånn. What? Ja, jeg lager ta. Jeg lager ta. Na, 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 na. Ja.
ได้
Rosa.
นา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 ดู
Rosa.
ดูชา
Mamma ser mange. Tante ser ikke noe.
Mm.
Det er vanskelig å ta dem,
Ja.
Ja.
plukke dem.
Mamma, hei.
Ja, du vil ha? Ok, gå.
Mamma, hei, altså.
Ja. Ah, นี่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 
Ja, jeg kan ikke.
แล้วกันเก็บมามาเยี่ยมไปมา
Jo.
โอ้นี่เดี๋ยวดูดนี่เห็นบ่ดูดนางเต็งอันนี้เก็บใส่ดูดนี่เอาใส่อันนี้อันนึงหืมมาดูนะ
Her òg. Her har han gjemmer seg inni.
ยะ
Ja.
Ja, her er han.
Jeg kan ikke ta den.
ไหน
Ikke du.
Kan det. Jeg tenker
Skal jeg hjelpe?
Ja.
ไอติง
Jeg hører reven.
Hører du reven nå?
โอ้
Ja.
Tante hører ikke reven nå.
ได้จ้าบันดู
Ja.
นะ
Reven tror jeg ligger og sover og gjemmer seg.
มะนาวจ้ะ
Den!
โมเมน
Den!
ได้ได้โอโซสุซัน
Jaså. Hæ?
ได้หนาวโซ
Ja, her.
อืมอืม
Kan havne her.
นี่วะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเห็ดพึ่งอันนี้ค่ะพึ่งเนยนี่เห็ดคันทะเลนจ้ะนี่สาวพญายกับหลานแล้วย่างเข้าไปข้างในแล้วค่ะเตี้ยอยู่ขนนอยู่เลยเห็ดเห็ดอยากเริ่มแห้งแล้วจ้ะเข้าป่าทุกวันแต่ว่ามากับน้องสาวพญายก็มากับหมู่จ้ะได้พามากับมามืดจ้ะเนาะถ้าเรื่องเข้าป่ามั่นคักมันคักไหมล่ะแม่นมั่นคักฝนตกก็บ่ย่านจ้ะใส่ละเดี๋ยวอีก
Ta den.
เห็นกันว่าเนาะสอง ป้าหลาน เห็ดมักออกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง ใกล้ๆถนน หนังไก่จ้ะ หนังไก่ ติดข้าวไว้ก่อนค่ะ ติดเรื่องเอามีดมาหน่อย ดอกสวยอยู่ พี่น้อง นี่ค่ะเห็ดดำ เห็ดดำแล้วก็มา เก็บไปโลด เก็บเห็ดรวมจากมื้อนี้ เอาทุกเห็ด นี่จะดอกใหญ่เพิ่น มีอีกไหม เห็ดดำเห็ดหนังไก่เออไม่ใช่เห็ดมันปู นี่จะเห็ดมันปู โอ้ย ให้ทาสเพิ่นกินค่ะ เห็ดดำกับดอกใหญ่แล้วจ้ะ นี่ ที่พออีก นี่จ้ะ กำลังออกกำลังออก โอ้ย เนี่ยพี่น้อง อาร้านที่ใหญ่ไปหอดไซแล้วค่ะ ที่ข้าจะเก็บเห็ด เริ่มเลี้ยวทางน้ำเพลิน คงจะไปบอกไก่นะคะแล้วเพิ่นไม่ลาน นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ที่เก็บเห็ดดำจ้ะ โอ้นั่นเลยมันอยู่หัน เห็ดดำ อ๋อเพิ่นขึ้นไปทางเทิง เลือกเอาค่ะพี่น้อง เลือกเอาดอกที่มันใหญ่แน่ ฮะ มาเจอแล้วจ้ะ นี่ ของสาวปัญญาแล้วก็พ่อ ปุ๊บ นี่ค่ะ เห็ดมันปู นี่ เอา <laughs> นี่จ้ะดอกยังสวยอยู่พี่น้อง จะได้ที่ต้องขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆด้วยค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ดีนะคะเนาะ อืม ไปจ้ะพี่น้องย่างกันต่อเฮา พุ่นละขึ้นไปทางเทิงพุ่นละเบิ่งดู สภาพป่าที่ตีมาเด้อค่ะ ไปไปกันต่อจ้าอุ้ยตีมาพอ อย่างสวยค่ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาลาย วัด <laughs> ตะปุอยู่ ดำจ้ะพี่น้อง ตรักกันตะเล่นละ <laughs> ยินเสียงฮัตเตอร์ยิง ยิงสัตว์ค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งใหญ่ๆ ตรักกันทะเลนละ อู้หลายดอกจ้ะ หลายดอกหลายดอก เห็ดดำเห็ดดำพี่น้อง เห็ดอะไรแล้วก็เก็บจ้า พี่ พี่ค่ะ ดอกบอกใหญ่บอกสวย อือหือ นี่จ้ะ บางทีเก็บเห็ดก็มันแน่ว่ามันแน่นะจ๊ะเนาะ แต่เจอหลายก็สิมันแน่ค่ะแต่เจอน้อยก็สิ บ่มันปานใดพี่น้องเอ้ย ก็อย่าว่าตีเด้อค่ะเด้อ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เด้อจ้ะ พี่น้องเบิ่งดูอุ้ยดอกยางสวยเบิ่งดูค่ะ ติขอถ่ายรูปกันเด้อแป๊บหนึ่ง ถ่ายรูปอยู่แล้วพี่น้องวะ เห็นยังไหนถ่ายยามนั้น เนี่ยค่ะ งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้ย ขอถ่ายรูปงามกันค่ะลงหน้าปกเนาะ เอาเก็บมาที่นี่พี่น้องเก็บเก็บเก็บโอ้ย เก็บจ้ะ ดอกสวยๆนี่ มากขนาดค่ะ นี่ เก็บเก็บเก็บ เบิ่งดู นี่ งามบ่พี่น้อง เอากองไว้พี่น้องเห็นนำค่ะ จักหน่อยเนาะ นี่จ้ะ เป็นขามันด้วย นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ตะกะใส่ตะกะ จะเอาลูกกองมาให้ยังพี่น้องวะเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็แล้ว แก้วมันก็เก็บมาเก็บอีกกี่รอบอีกคือเก่า บอกถึงกระจมให้เจ้าของไปนำเด้อค่ะเด้อ จะถือซาดติเด้อค่ะเด้อ พี่บ่าเก็บเห็ดก็จะประมาณนี้ละจ้ะ จะถือตีเถาะมันหนักพี่น้องเอ้ย พูดนะคะโอ้ย เวินเวอร์มาก เบิ่งดู ที่พ่อในภาพพี่น้องไม่เบิ่งหมองทิตีเห็นไว้หลายปีที่แล้วอยู่จ้ะ มองหัน มาได้ไปอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งอีกก่อนมีอีกบ่ นี่จ้ะ เพียงใดเวินเวอร์เลยพี่น้อง บุย เวินเวอร์เลยจ้า นี่ นี่ สุดยอดมาก ยอดมาก ดีนะที่เหลือเขามาตรงนี้พี่น้อง ใส่น้องสาวปัญญากับเอามันรถไปรถอะค่ะ นี่จ้ะ เต็มแล้วเต็มตะกร้าน้อยตีแล้ว เดี๋ยวไปใส่ลงใส่ถุงค่ะพี่น้องพี่ โอเค เข้าไปอยู่หกแต่ลูก เห็ดจ้ะเห็ด ป้าดพี่น้องเอ้ยอุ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 ้ยพ่อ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 อีกแล้วพ่ออีกแล้ว อย่างเยอะอย่างเยอะ อย่างเยอะจ้ะเก็บ เก็บกันพี่น้องเอ้ย อย่างเยอะอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนพี่น้อง ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน โอ้ย นี่ เดี๋ยว ที่ฟ้าวเก็บฟ้าวออกไปค่ะ น้องสาวเป็นยังเราสิเอิญสิทา ดูพี่น้องเอ้ย ปาด เบิ้ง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  เบิ้งซอยตีแล้วจ้ะเด้อ พี่ค่ะพี่พี่พี่คุณนะพี่น้องเนี่ย นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวติ ออกมาทางนี้เดี๋ยวพี่น้อง นี่ รีบเก็บรีบออกค่ะ โอ้สะออนพี่น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่เลย ดอกบักใหญ่เลย อืม เป็นดอกเห็ด ดอกเห็ดใหญ่มาก อืม นี่ วันเวอร์พี่น้อง เนาะ <laughs> วันนี้ตีก็จะขอตัวไปก่อนนะคะนอกพรคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ